สบายดี สวัสดีวันทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน ไปเลยเด้อ
วันนี้นะคะทุกคนน้องดรีมกับน้องด้ากับครอบครัวแล้วก็มีน้องกิ๊กอีกคนที่พากันมาเล่นตาดปุงนั่นเองค่ะทุกคน
อันนี้กุ๊กกิ๊กมามั่นเลย
จับ จับของไป
นี่ทุกคน เดี๋ยวไปจ่ายเงินกัน ก่อนเข้าวันพูดละ 10,000 แล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน น้องด้าจะไปจ่ายตังค์นะคะ ไปจ่ายเลย
สี่คน ครอบครัว ไป ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
ไป ไป ไป
น้องดี
คุณ นี่คนตกตาด
นี่นะ จ่ายเงินแล้วนะ
ไป ห้ามเอาหน่อไม้เด้อ เพิ่นว่าเด้อ นี่ทุกคน ถ้ามีคนหลายเนาะ เพิ่นสิมีคนมายามอยู่ป้อมนี้ โอ้ เสียงน้ำทุกคน คักขนาดเลยทุกคน เข้าบ่ 10,000 10,000 ใครอยากเข้า เข้าได้เด้อ 10,000 เด้อ บ่มีปี้
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว จ่าย 40,000 แล้ว
มา มา จ่ายเงิน จ่ายเงิน
จ่าย จ่ายอยู่พุ้นละใช่ไหม
ทุกคนมากับพ่อแล้ว วันนั้นใช่ไหม ไม่มีน้ำเนาะ ก็วันนี้มีน้ำแล้วค่ะทุกคน ดูกันว่าจะเล่นสนุกสนาน
จังเลย
โอ้ อ่างนี้เพิ่นบ่ปล่อยน้ำใส่ทุกคนนี่ อ้าว ขึ้นมาสิมาเล่นว่าได้นี่ได้นี่นะ ต้องไปชั้น 2 ถ้ามีชั้น 2 ต้องชั้น 3 สงสัยน้ำบ่พอเนาะ แล้วเพิ่นก็ปล่อยใส่แถวทางเทิงเนาะ ปล่อย ปล่อย ตะลุแถวนี้บ่คักนะลูกว่านะ
เพิ่นบ่มีคนนั้นเบิ่งเนาะ
มีพนักงาน
บ่มีพนักงานทำความสะอาด
โอ้ ฮอดพุ้นแล้วพุ้นนะ
พุ้น
พุ้นทางกองทางหน้า
เออ อยู่พุ้น ว้าย น้องนี่ ตกได้ ตกได้ มันบ่เป็นตะลูดอันนั้นเด้ ตะลูดเจ็บกอ
อันนี้ให้พ่ออุ้ม ไปเลยสิเมื่อยก่อน
ว้าย ทุกคน ความทรงจำตอนเด็ก ตอนนั้นมันบอก น้องดีมันลิ้นแต่แถวสั้นนั้น ทางนี้บ่กล้าลงมาได้ ตอนมาทำอิฐใหม่ๆ นะ อยากเล่นแถวนี้เว้ย เดี๋ยวไปตะลุยด้วยกันนะคะทุกคน จะไปชั้น 2 ถ้าไม่มีน้ำชั้น 2 ก็จะไปชั้น 3 มากับครอบครัวค่ะ นี่ทุกคน นี่จะเป็นสะพาน นี่น้ำ ว้าว ทุกคน น้ำแรงมาก ดู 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 ນີ້ທຸກຄົນ ປ້າ ນ້ຳ ໃຜກ້າຕະຫຼູດບໍ່? ໂອ້ ເອົາແມ່ກິກ ເລີ່ມກ່ອນກິກ.
ໄປພ້ອມກັນ ໂອເຄ.
ແລ່ນມາຈົນເມື່ອຍ. ຫັ້ນແຫຼະ ກິກເສຍສະຫຼະລົງກ່ອນສັກກິກ.
ໂອ້ຍ ໄປພ້ອມກັນ ໄອ້ກິກລົງກ່ອນແລ້ວເນາະ ຄ່ອຍລົງ.
ອ້າວ
ບໍ່ເປັນເດີ ເອື້ອຍກໍລົງກັບໄອ້ເຄັກຕະຫຼອດ ໄອ້ເຄັກ ໄປ ໄປໄດ້ ໄປທາງໜ້າໃຫ້ໄດ້ ຢາກຕີນະ ລົງມາ
ມາ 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 ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ. ປິ່ນໜ້າໄປດູ ໜຶ່ງ.
ລົງເລີຍ.
ເລັວໆໆໆ ສອງຄົນນີ້ນິ່ງກັນຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ເອົາໄວ້ລົງຊົງ.
ອຸ້ຍ ແຫວນງາມເວີຍ.
ມານຳເທົ່າໃດ ເຊຍມາ ແມ່ເປີດໃຫ້ລູກໄດ້ ລູກຢູ່ຫັ້ນ.
ມັນບໍ່ມີກະຕູ ນ້ຳເປື້ອນນະລູກ.
ໃບໄມ້ຊື່ໆ ໃບໄມ້ຊື່ໆ.
ມັນເປັນສີ
ມັນແດງນະແມ່ປີ. ລົງໄປ ໄປກ່ອນນະ.
ເລັວໆໆໆ ສອງຄົນນີ້ນະ.
ໄປ
ໄປ ໜຶ່ງ ສອງ ອ້າວ ໂອ້ ຂ້າມຄໍກັນເລີຍ ເອົ້າ. ຂ້າມຄໍກັນເລີຍນະເມື່ອກີ້ນະ.
ເອີ ນ້ຳເປື້ອນ ບໍ່ເປື້ອນ.
ໂອເຄ ບໍ່ ເມື່ອກີ້ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ຖ່າຍຮູບ. ມາເລີຍ. ມາເລີຍ ມາ. ວ້າວ ໂອ້ຍ ມາ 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 ວ້າວ ໂອ້ໂຫ ໂຫດມາກ ໂຫດມາກ. ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ຊິແມ່ນແບບນ້ຳຕົກໄປເນາະນີ້. ບໍ່ມີໃຜກ້າອາບເລີຍ ມາຊື່ໆ.
ມາ ມາ ມາ. ໜຶ່ງ.
ໂອ້ ນ້ອງກຸກກິກກະເກັ່ງ.
ບໍ່ກ້າໄປເລີຍ.
ໂອ້
ແຮງດ້ານ
ໄດ້ດ້າລົງແຮງນະ. ອັນນີ້ບໍ່ກ້າວ່າດິ. ໄປແລ້ວແມ່ ໄປແລ້ວແມ່.
ລອງ
ໂອ້ ດີ ມັນມີເຫຼັກຕະປູເດ້ ໂດຍຂອບ ບໍ່ຕ້ອງຈ້ອງຂອບເດີ. ຢ້ານໄອ້ດີມຫັ້ນຈ້ອງ ໄອ້ດີມຢ້ານນະ. ໂອ້ ນ້ຳຂຸ່ນແລ້ວ ມັນນ້ຳ ມັນນ້ຳລາຍ. ລູກບໍ່ຕ້ອງຫາຍໃຈ ບໍ່ຕ້ອງຄອດຄອບ ນີ້ມີເຫຼັກຕະປູໄດ້ລູກ. ຍົກມືຂຶ້ນ. ໂອ້ຍ ນອນເອົາ <laughs> ມັນຢ້ານ. ໂອ້ຍ ທຳມະຊາດ. ເອົາ ອັນນີ້ຈະເຮັດອາຫານ ເຮັດອາຫານ. ຖ້າແມ່ດີບໍ່ຕ້ອງນອນແມ່. ເອີ ມາ. ນັ້ນແມ່ ອັນນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ ສະໜຸກກັບການຫຼິ້ນນ້ຳ.
ນ້ຳມຸດຫົວໄປເລີຍ.
ນີ້ລົງມານີ້ ບໍ່ຕ້ອງນອນເດີ ນັ່ງເອົາເດີ ຊົງໂຕນັ່ງເດີ. ເອົາເດີ ລີບອອກເດີ ລອຍອອກເດີ. ເບິ່ງນ້ອງດີມຊິມາ ຢ້ານແຮງນ້ອງດີມນະ. ເດ ມາເອົານ້ອງໄປໄດ້ ມາເອົານ້ອງຕະຫຼອດເລີຍ.
ไปก่อน ไปแม่ รับไปดิ
ได้ไปได้ไปเถอะคุณดี
มาพี่เช้ามา
ปล่อยเพิ่นลงเองอันนี้นะเพิ่นทักไปเองแกไปรัดอยู่พุ่น ไปดีใจขึ้นมา ไปไปแล้วแม่ไผ่ศีสนะหนึ่ง เก้า โอ้ยลูกคุณกับก่ายเพิ่นเถอะ มาแค่มาแค่มาพี่มาพี่
ไม่เก็บมาแล้วมึงเอานี่ก็ได้
มักเฮงก็ หัวตุ๊บเด้อหัวแตกเด้อ
ที่เขาเกือบเฮ็ดเกือบรอดแรงมาก
ไปลอยหม้อกะแท้ว่ามันก็ตำกันสละบ่ ตั้งก๊กละมาไม่บ่ต้องลอยหม้อกันแม่
โอ้ยเจ้าเสื้อมันนุ่งเลยพ่อเว้ยเหี้ยเจ็บนะ เสื้อมันนุ่งไหม
บ่แพ้ลูกโอ้โห เนี่ย เอ้ยเล่นน้ำตาดตัวนี้ บ่โดดลูก
พอแล้วกิ๊กพอแล้ว
ไปรอบสุดท้ายเด้อ คนเข้าไปฮอดทีบได้จนมาแล้วส่วนอย่างตะลูดตุ๊บตะลูดตุ้มอยู่นี่
ทุกกำละ ไปอีกเบอร์เลยได้ ไปสุดท้าย
ยังบ่ยอมวะ ยังบ่ยอมวะ โอ้ยัง
ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ
เมื่อ
ป้าจะพายคลิปไอ้นี่นี่บ่ให้เลยวะ
ไอ้เด้อ ไอ้มันงามซะละบ่
นี่เราลูกชายเธอ
<laughs> โอ้งามงามงาม ใส่บ่น้ำตัวนี้ ถ้าเขาปล่อยมาทางไหนตัวนี้
หน่องพอดิ
เทิงทางวะ เออเขาท่อมาวะ
มันไม่เข้าพอมาบ้วนออกนี่เลย มาพอแล้วลูก
พอแล้วอ่ะ ไอ้นี่ไฟเตอร์
น้ำเปื้อนบุเปื้อน
น้ำเปื้อนบ่เปื้อนอย่างลอยพุด
กำลังแล้วชื่อ
น้ำมดขวบมดทนแล้วได้ลูก
เอาเครื่องนึงก็เอาแบบนี้
นี่แล้วก็
เครื่องนึงมันก็เอาแบบนี้ บ่ไปแบบนี้เครื่องเดียวมันบ่ตูด
เอาดิมานะดิ เมื่อล่ะ
เป็นไร
เมื่อย
เย็นบ่น้ำนี่เนาะ
มาดู
ไอ้ไปไอ้
น้าว
เอ๊ะ รถนางเงือกมา ไปนั่งอยู่นางเงือกค่ะ
มานั่งไป
นั่งนำกันค่ะ
นั่ง
เอาน้ำสะอาดก่อนนะล้างไหมเออ มื่นได้ลูกเอ้ย มึงได้มื่นได้พลาดได้ ได้เขาไปนั่งไอ้ดีก็ละสิถ่ายภาพนิ่งให้ ไอ้ด้านั่งไอ้ดีด้าไม่ใช่ถ่ายภาพนิ่งให้ ไปนั่งเทิงฮะนะเขาไปนั่งเทิงน้ำตาลฮะนะ ได้
หมอมืด
เออ
พากันลง
เอาเดี๋ยว นี่ให้แม่อุ้มเหรอ เดี๋ยวให้พ่อ โอ้น้ำกินตกน้ำกินตก
เขากินเนี่ย จับมือ
เป็นอะไรคือว่าคักอยากขึ้นอยากออกน้ำ
ตาแดงเลย
ว่าตาได้ทางหน้าทางตัวแดงหมดโอ้ยกิบเฮียหาอยู่เสื้อเอาเลย เฮ็ดอะไรเดือนนี้ที่เป็นตะลุนี่เพื่อนนุ่งเสื้อให้บัดนี้ เพื่อนนุ่งเสื้อให้ทางหน้าไปทางล่างบัดนี้
กินข้าวแล้วมาออกกำลังกาย
แล้วก็ใส่แตกเหรอ
กินแล้วแล้วก็
ไปเอาเกิบแม่ได้ดิเกิบแม่เกิบน้อง
แม่ไม่ใช่ป่ะ
นุ่งนั้นลูกใส่เลยดินุ่งใส่นุ่งอันยาวลูกใส่เปียกยามันนุ่งใส่ นุ่งใส่ดิม โอ้ตอนนี้สมัยแม่มาลิ้นตอนสมัยแม่อย่างน้อยโอ้บ่ได้มีอ้างลิ้นเอานี่ได้
ทำไปด้วยเลย
บ่มีการปรับปรุงบูรณะเลยได้มันเป็นน้ำแท้ๆธรรมชาติที่ได้พากันปีนขึ้นตามห้องห้วยเลยได้
ไม่น่ะ
เออบ่ได้มีทางย่างสะดวกสบายป่านนี้
ตอนนี้ไม่ของใคร
บ่มีห้องไฟแล้วตอนนั้นนะ
ตอนนี้มีเจ้าของมีแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวนี้มีผู้มาบูรณะแล้วก็มีบ่อนลิ้นมีบ่อนพักผ่อนในทุกคน นะ
แม่นึกว่าถ้าอ่านนั่นน่ะถ้าให้ดีๆก็จะอ่านไปเนาะ
เออตะกี้
ทางเมื่อเวียงทางเมื่อเวียงเกี่ยว
นะ เออเขี้ยวขึ้นภูเขาได้ไหนภูเขาได้ถึงหัน
เห็นแล้วปะ
ที่ถึงหันทุกคนทางเมื่อเวียงจันทน์นั่นถึงนะเนาะทางนั้น
ตายมันพูดจะเต็มเนาะ
แม่เด็กที่ปุ่นที่บอกทางรถที่ปุ่น แล้วสมัยตะกี้มาลิ้นได้พอดีจุกใครมาลิ้นตะกี้บ่ได้ไม่นะนี่ได้ย่างลอดตามห้วยได้ขึ้นไปชั้นสองชั้นสามก็ได้
ใช่เหรอ
เออบ่ได้สะดวกสบายคือในดิมเอาเกิบแม่เนี่ย
อันตกลงมานี่เรียบร้อยเลยรถตกมานี่เนาะ
มันก็บอกฮอดพี่จะกระไดมันขาดกไม้กกตั้ง
เกือบแม่หวานโทษทุกคน
ยังบ่เพียจังไหนสินะ เพียจังที่ที่ยาว
ไปแค่มาแค่มา มาไม่เดียว
เมื่อเวลาจะยาก
ไอ้บอดี้เมื่อละได้ไอ้บอดี้เมื่อแล้วก็
ครับครับ
อยากอาบน้ำนะ
มันนาจังมาอีกมันนาจังมาอีก
โอเคทุกคนคลิปนี้น้องดีมกับที่ขอตัวลาไปด้วยบรรยากาศแนวแรงๆเนาะบนนี้ที่จริงมีน้ำให้ทุกคนแต่เพื่อนหักบ่ปล่อยมาเนาะที่ น้องดีกับน้องด้าพากันไปตะลุดตะลุดเนาะอยู่ลงหุ้นอันนี้ก็สีเหมือนเนาะทุกคนส่วนคลิปนี้น้องดีมก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมากดข้ามโฆษณาให้น้องดีมน้องด้าแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมน้องด้าที่ต่อไปและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน หนาวแหงลิ้นจนพันกันแล้ววันนี้
ปานเอิญขึ้นบ่อยากขึ้น
<laughs>